อะไรยังไง
ครับครับ ครับก็จริงๆจริงๆ ก็วันนี้เป็นผลพวงต่อเนื่องนะครับ
ท่านมองกล้องกลางไปเลยครับ
มองตรงกลางค่ะ
ครับวันนี้ก็เป็นผลพวงต่อเนื่องนะครับจากการ พัฒนาระบบการคาดการณ์อุบัติเหตุนะครับหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า Hazard Perception นะครับหรือทางกรมได้ดำเนินการมาหนึ่งปีในการที่จะพัฒนาหลักสูตร วิเคราะห์นะครับให้ศูนย์วิจัยอุบัติเหตุเนี่ยได้วิเคราะห์ว่าคนไทยเราเนี่ยที่บางครั้งเนี่ยอาจจะคิดไปไม่ถึงว่ามันมีความเสี่ยงในการใช้รถใช้ถนนทั้งรถของรถยนต์รถจักรยานยนต์รถประเภทต่างๆนะครับมีความเสี่ยงอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในการที่จะ ขอรับใบอนุญาตหรือจะ ต่อใบอนุญาตขับรถก็ดีเนี่ยควรจะต้องมีการอบรมและก็เรียนรู้ถึงเรื่องของการ คาดการณ์ความสามารถในการคาดการณ์อุบัติเหตุและก็การประเมินความเสี่ยงบนท้องถนนซึ่งเป็นสิ่งที่อยู่เหนือกว่ากฎหมายที่กำหนดนะครับกฎหมายเนี่ยก็อาจจะมีเรื่องของกฎหมายจราจรระเบียบวิธีป้ายสัญญาณจราจรอะไรต่างๆที่จะต้องปฏิบัติตามอยู่แล้วแต่เรื่องของการคาดการณ์วิเคราะห์อุบัติเหตุเนี่ยเป็นการคาดการณ์ที่อยู่เหนือกฎหมายหมายความว่าต้องต้องมีแนวคิดและก็วิเคราะห์ได้ว่าการกระทำเช่นใดนั้นจะมีความเสี่ยงต่อการอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นครับแล้วก็ในวันนี้เป็นนิมิตหมายที่ดีที่ได้รับความร่วมมือจากบริษัทภาคเอกชนนะครับไม่ว่าจะเป็นทางบริษัทโตโยต้ามอเตอร์จำกัดทางไทยฮอนด้าจำกัดนะครับก็ทางบริษัทเอกชนต่างๆเหล่านี้ก็ได้เข้ามาร่วมกับทางทางภาครัฐคือกรมการขนส่งทางบกนะครับในการที่จะช่วยทำสื่อการเรียนการสอน วิดีโอต่างๆที่จะใช้ในการฝึกอบรมนะครับคนที่จะขอรับใบอนุญาตขับรถคนที่จะต่อใบอนุญาตขับรถรวมถึงสื่ออบรมที่จะออกไปทางสื่อโซเชียลต่างๆนะครับสามารถที่จะใช้ในการที่จะเรียนรู้ในเรื่องของการคาดการณ์อุบัติเหตุเคสตัวอย่างต่างๆนะครับทางทางโตโยต้าก็และทาง Honda ก็มาช่วยทำในเรื่องนี้ด้วยครับโดยทางบริษัทโตโยต้า
ครับผมก็ ก็ภายใต้ MOU นะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ Honda ดีใจมากเลยนะครับ ที่ท่านอธิบดี ท่านจิรุตได้อนุญาตให้ Honda มีส่วนครับ แม้เราสะสมความรู้ไว้ สามสิบห้า ปีเนี่ยนะครับ แต่ กว่าจะออกมาปล่อยได้ มันเป็นปีที่ สามสิบหก แล้วนะฮะ อันนี้แหละครับเป็นสิ่งที่ ท่านอธิบดีได้กล่าวไว้ว่าความปลอดภัยนี้นะครับ มันต้องเกี่ยวกับ stakeholder ผู้ใช้รถใช้ถนนทุกๆคนเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าคนขับรถบรรทุกก็ของผมก็รับรถยนต์ก็รถเล็กรถใหญ่สามล้อมอเตอร์ไซค์จักรยานทุกคนนะครับ มีส่วนร่วมในการใช้รถใช้ถนน อันนี้นะความปลอดภัยมันจะเกิดขึ้นได้อย่างไรนี่นะครับ มันก็ต้องอยู่ที่มีระเบียบมีวินัย และก็ที่สำคัญจริงๆก็คือไอ้เทคนิคนะครับในการที่จะคาดการณ์อุบัติเหตุ อย่างที่ท่านอธิบดีก็ได้บอกว่าครับตั้งแต่ท่านเป็นวัยรุ่นนะฮะไอ้จุดบอดที่คนวิ่งตัดหน้ารถเมล์ตอนที่รถรีบลงอะไรเนี่ย อันนี้เรื่องจริงนะครับ มันเป็นเกิดที่ เป็นเรื่องที่เกิดที่ที่เมืองไทยจริงๆ อย่างที่เราทำวิดีโอเกี่ยวกับไอ้ Hazard Perception นี่นะครับ การคาดการณ์อุบัติเหตุนี่นะครับ เราเอาแต่ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงๆเลยนะครับสำหรับไอ้สภาพของทั้งประเทศนะครับเอ่อเหนือใต้ตะวันออกแล้วก็ตะวันตกเลยนะครับ ทุกๆเอาเคสมาโดยที่อาจารย์โบนะครับ ได้ได้ทำการวิเคราะห์มาไอ้พวกที่ กะเลกะล่าที่มันแบบขี่แล้วล้มไปเอง หรือว่าไอ้พวกมือหมูไปขี่อะไรนะอันนั้นอันนั้นไม่เกี่ยว อันนั้นถือว่าเมาไม่ขับหรือว่าอะไรนี่มันมันก็ไปล้มเองนะฮะอันนั้นไม่เกี่ยว อันนี้แหละครับจะเป็นจุดที่ เริ่มนะฮะว่า ทุกคนบางแหมผมนี่บางทียัง มีความคิดเลยว่า ทางบางบางคนบางนักวิชาการบางท่านหาว่า รถที่เราผลิตเนี่ยไม่ได้คุณภาพมันเป็นสิ่งที่ไม่ได้มาตรฐานเลยเกิดอันตราย จริงๆแล้วนี่นะครับอุบัติเหตุนี่มัน human error ล้วนๆ มันมาจากคนนี่ล้วนๆนะครับรถจักรยานที่จอดอยู่รถมอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่นะครับไม่มีอุบัติเหตุ พอคนขึ้นไปนะมีอุบัติเหตุ อันนี้แหละครับที่เป็นนิมิตหมายอันดีที่ท่านอธิบดีบอกแล้วครับ หก มิถุนายนนี่จะ ดีเดย์นี่นะครับ เราจะมีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ สภาพการจราจรจะเป็นสิ่งที่ ปราศจากอุบัติเหตุ ค่อยๆเป็นค่อยไปครับผม อันนี้ผมหวังว่า สิบ ปี ยี่สิบ ปีก็ไม่สายไปนะครับ ก็อย่างที่ ที่ ปฏิญาณที่ตรงที่อันใหม่สุด สองศูนย์สามศูนย์ นะครับ ที่สต็อกโฮล์มที่ทางรัฐบาลได้ไปบอกว่าจะต้องเหลือครึ่งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ หนึ่งแสนประชากรนี่ ยี่สิบหกจุดหกห้า ใช่ไหมฮะ จะต้องเหลือ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในปี สองศูนย์สามศูนย์ นะครับ แล้วก็ทางของ Honda นี่ยิ่งแน่ขึ้นไปใหญ่นะครับ สองศูนย์ห้าศูนย์ นะครับ ได้ประกาศไปแล้วครับ ท่านประธานใหม่ของผมนี่นะครับ มีเบซังอยู่ที่ Honda Motor ญี่ปุ่นนะครับ ก็ได้ประกาศว่าปี สองศูนย์ห้าศูนย์ จะต้องมี Zero Death ครับ ห้ามตายนะครับ เมื่อที่ได้ขับขี่รถจักรยานยนต์ อันนี้ครับ ท่านอธิบดีของผมได้เริ่มตั้งแต่ตอนนี้ ผมเชื่ออะไร สามสิบ ก็ต้องเหลือครึ่งหนึ่ง สองศูนย์ห้าศูนย์ เราจะไม่มีคนตายครับ เราจะรอเวลานั้นครับ ผมจะไม่ยอมตายจนกว่าถึงเวลานั้นครับ จะดูนะครับผม
โอเค ขอบคุณมากครับคุณอา
ครับผมครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณท่านอธิบดีขอบคุณ